สวัสดีค่ะ พบกับปุ้ยเจ้าหญิง BMW อมรเพรสทีจอีกครั้งหนึ่งนะคะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่มีการปรับเปลี่ยนโลโก้นะคะ ฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี BMW M นะคะ รูปแบบใหม่ค่ะ นั่นคือ BMW X ห้า นะคะ xDrive สามสิบ ดี M Sport New Profile โฉมใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ซึ่งในรุ่นนี้นะคะก็มีการปรับราคาเพิ่มขึ้นนะคะ จากรุ่นเดิมอีก ห้าหมื่น บาทค่ะ เป็นราคาตัวรถนะคะ ที่รวมแพ็กเกจการรับประกัน Standard นะคะที่ สี่ล้านแปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวตามปุ้ยมาดูนะคะว่าจะมีฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ตามมาเลยค่ะ BMW X ห้า xDrive สามสิบ ดี M Sport New Profile โฉมใหม่ล่าสุดนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ หก สูบนะคะ เทคโนโลยี BMW Twin Power Turbo ค่ะ ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรนะคะ ที่สามารถทำกำลังแรงม้าค่ะ ได้สูงถึง สองร้อยแปดสิบหก แรงม้านะคะ ที่แรงบิด หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรค่ะ แล้วก็สามารถทำความเร็วค่ะ จาก ศูนย์ถึง ร้อย นะคะ เพียงแค่ หกจุดหนึ่ง วินาทีค่ะ แล้วก็ยังทำอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะ ได้ดีถึง สิบห้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวค่ะ ไฟหน้า Adaptive แอล อี ดี นะคะ ที่สามารถเลี้ยวตามการหมุนของพวงมาลัยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบปรับระดับไฟสูงอัตโนมัติ High Beam Assist ด้วยค่ะ ล้ออลลอย M ขนาด ยี่สิบ นิ้วลาย Star Spoke แบบสลับสีนะคะ ที่มาพร้อมกับโลโก้รูปแบบใหม่นะคะ ฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี BMW M แล้วก็คาลิเปอร์เบรกสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ยางนะคะก็จะเป็นยาง Run Flat ค่ะ ซึ่งยางคู่หน้าแล้วก็คู่หลังมีขนาดไม่เท่ากันเป็นแบบ Mix Tire นะคะ ช่วงล่าง Adaptive M นะคะ ที่มาพร้อมกับชุดแต่ง M Aerodynamic ค่ะ และบริเวณที่ขอบกระจกนะคะ จะมีการตกแต่งด้วยวัสดุดำเงา Black High Gloss ค่ะทำให้ตัวรถดูดุดันมากยิ่งขึ้นค่ะ และนี่ก็คือกุญแจของรถยนต์ BMW X ห้า xDrive สามสิบ ดี M Sport นะคะ New Profile โฉมใหม่ล่าสุดคันนี้ค่ะ ซึ่งจะมี Display Key ให้อีกหนึ่งดอกนะคะ ซึ่งทั้งคู่ค่ะ สามารถสั่งการล็อกรถค่ะ ปลดล็อกรถค่ะ ง่ายๆ เพียงแค่กุญแจอยู่ใกล้ๆนะคะ ถึงแม้ไม่ได้หยิบออกจากกระเป๋าก็ตามค่ะ และเรายังสามารถที่จะสั่งการนะคะ เปิดล็อกรถ ปิดล็อกรถนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน My BMW ได้ด้วยค่ะ และเมื่อเราเปิดประตูนะคะ ฝั่งห้องผู้โดยสารตอนหลังออกมานะคะ จะเห็นได้ว่าจะมีม่านบังสายตานะคะ หรือว่าบังแดดเนี่ยค่ะ อยู่บริเวณห้องโดยสารตอนหลังทั้งสองฝั่งเลยนะคะ และเมื่อเราปิดประตูเข้ามาค่ะ จะเห็นได้ว่าระบบประตูนะคะ จะเป็นประตูซับแรงกระแทกด้วยค่ะ ไฟท้าย แอล อี ดี ค่ะ และบริเวณฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ จะเห็นได้ว่าจะมีโลโก้นะคะ BMW รูปแบบใหม่ค่ะ ฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี BMW M อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ระบบเปิดและปิดฝากระโปรงท้ายอัตโนมัตินะคะ Contactless ซึ่งเราสามารถที่จะสอดเท้าค่ะ ไปที่ใต้กันชนนะคะ เพื่อทำให้ฝากระโปรงท้ายค่ะ เปิดแบบ สอง ตอนนะคะทำให้เราได้พื้นที่นะคะ ปริมาตรในการเก็บสัมภาระค่ะได้ถึง ห้าร้อยห้าสิบ ลิตรค่ะ แต่ถ้าหากไม่เพียงพอนะคะ เราสามารถปรับที่นั่งทางตอน สอง ค่ะ ปรับแยกเป็น สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ นะคะ เพื่อให้ได้ปริมาตรนะคะ พื้นที่ในการเก็บสัมภาระนะคะ ได้สูงถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ลิตรเลยทีเดียวค่ะ ฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ ที่มีการเปิดแยกกัน สอง ชิ้นนี้นะคะ เราสามารถที่จะปรับปิดนะคะ แยกส่วนกันได้ค่ะ โดยการที่กดปุ่มทางด้านล่าง แล้วก็กดปิดนะคะ จากทางด้านบนเพื่อปิดแยกกันเป็น สอง ส่วนได้ด้วยค่ะ แล้วเรายังสามารถที่จะสั่งการนะคะ เปิดแล้วก็ปิดฝากระโปรงท้ายนะคะ จากกุญแจรีโมทจากภายนอกได้ด้วยค่ะ บริเวณช่องเติมน้ำมันนะคะ ก็จะมีช่องเติมสาร AdBlue เพิ่มค่ะ เพื่อบำบัดไอเสียนะคะ ลดมลพิษ แล้วก็ลดควันดำตามมาตรฐานยูโร ไฟว์ ด้วยค่ะ และเมื่อขึ้นมานะคะ ที่บริเวณห้องโดยสารทางด้านหลังนะคะ จะเห็นได้ว่าโอโถงแล้วโล่งสบายมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีแอร์นะคะ ด้วยกัน สี่ โซนค่ะ แล้วก็ที่เบาะด้านหลังนะคะ จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C ด้วยค่ะ ดีไซน์ของเบาะนะคะ เป็นแบบ Sport Seat นะคะ ซึ่งหุ้มหนัง Vernasca ค่ะ และสีของตัวเบาะคันนี้นะคะ ก็จะเป็นสี Coffee ค่ะ เนื่องจากว่ารถภายนอกค่ะ เป็นสีดำ Black Sapphire นะคะ และยังมีอีก สาม สีค่ะ นั่นก็คือสีขาว Mineral White นะคะ เบาะภายในก็จะเป็นสี Coffee แบบนี้เช่นเดียวกันค่ะ และอีก สอง สีนั่นก็คือสี Phytonic Blue นะคะ แล้วก็สี Arctic Grey ค่ะ เบาะภายในนะคะก็จะเป็นสีดำค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนัง M Design Sport นะคะ ที่มาพร้อมกับ Paddle Shift ค่ะ แล้วก็หน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นแบบ Live Cockpit Professional ค่ะ ที่ผู้ขับขี่สามารถปรับเปลี่ยนสีนะคะ หรือว่าเปลี่ยนข้อมูลการขับขี่ได้ตามความต้องการด้วยค่ะ มีระบบ Driving Assist นะคะ ที่คอยช่วยเหลือผู้ขับขี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Lane Change Warning นะคะ ที่ช่วยเตือนพวงมาลัยนะคะ ขณะขับออกนอกเลนนะคะ โดยความเร็วที่เกิน เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าหากผู้ขับขี่ไม่ทำการเปิดไฟเลี้ยวใช่ไหมคะ ตัวรถจะทำการสั่นเตือนแล้วก็ดึงเข้าในเลนให้ค่ะ แล้วก็มี Blind Spot นะคะ ไฟเตือนจากทางด้านข้างค่ะ ขณะที่มีรถเข้ามาด้านข้างนะคะ ตัวรถจะทำการเตือนค่ะว่ามีรถเข้ามาทางด้านข้าง แล้วก็ City Brake Function ค่ะ ตัวที่ช่วยหยุดรถนะคะ ขณะที่รถไหลความเร็วไม่เกิน ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คอนโซลด้านบนบุด้วยหนัง Sensatec นะคะ และทีมการตกแต่งภายในค่ะ ดีไซน์ M ด้วยอลูมิเนียมลาย Tetragon ทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ หน้าจอ iDrive ขนาดใหญ่นะคะ ที่สามารถทัชสกรีนได้ค่ะ ที่มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Operating System เจ็ดจุดศูนย์ นะคะ ที่รองรับเมนูภาษาไทยค่ะ แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ Android Auto ค่ะ และก็ยังมีเลขาผู้ช่วยส่วนตัวนะคะ BMW Concierge Service รวมทั้งบริการหน่วยช่วยเหลือฉุกเฉินเคลื่อนที่ แล้วก็ฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ คอยดูแลคุณตลอดการเดินทาง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยค่ะ มีระบบช่วยจอดแล้วก็ระบบช่วยขับถอยหลัง แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยค่ะ ระบบเครื่องเสียง Harman Kardon นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบ Gesture Control ค่ะ ที่เราสามารถสั่งการเพิ่มเสียงค่ะ ลดเสียงนะคะ เปลี่ยนช่องสัญญาณนะคะ รับสายปฏิเสธการรับสาย หรือว่าสั่งปิดเครื่องเสียงง่ายๆ เพียงแค่ใช้นิ้ววาดไปบนอากาศง่ายๆ เพียงเท่านี้เองค่ะ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ สี่ โซนนะคะ ที่สามารถปรับแยกนะคะฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังได้ด้วยค่ะ ที่วางแก้วบริเวณคอนโซลกลางนะคะ ก็จะมีระบบควบคุมอุณหภูมินะคะ ปรับให้เย็นแล้วก็อุ่นร้อนได้ด้วยค่ะ เกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะแบบ Sport Steptronic นะคะ แล้วก็ยังมีระบบการขับขี่นะคะ ที่เราสามารถเลือกปรับโหมดเป็น Eco Pro นะคะ Comfort หรือว่า Sport ได้ตามความต้องการด้วยค่ะ ระบบ เอส ดี ซี นะคะ Human Distance Control ที่ช่วยชะลอรถนะคะ ลงจากที่ลาดชัน รวมทั้งระบบ Auto Brake Hold ก็มีด้วยนะคะ แล้วก็เบรกมือก็ยังเป็นเบรกมือไฟฟ้าด้วยค่ะ และเมื่อเปิดบริเวณที่เท้าแขนตรงคอนโซลกลางขึ้นมานะคะ ก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C อยู่ด้านในด้วยค่ะ หลังคากระจก Panorama Glass Roof นะคะ ที่สามารถสั่งการเปิดแล้วก็ปิดด้วยระบบไฟฟ้าค่ะ ซึ่งทำให้ตัวรถนะคะ ดูโล่งแล้วก็โปร่งสบายมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันที่มีอยู่ในรถยนต์ BMW X5 X หนึ่งร้อยสามสิบ ดี M Sport New Profile ปี สองพันยี่สิบสอง ที่มาพร้อมกับโลโก้ฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี BMW M รูปแบบใหม่ล่าสุดนะคะ สุดยอดมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจค่ะ สามารถโทรค่ะ สอบถามข้อมูลรถเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ปุ้ยค่ะ หมายเลขค่ะ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง แปด นะคะ หรือว่า add ไลน์ปุ้ยค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้ที่ Line ID ค่ะ at ปุ้ย BMW นะคะ เครื่องหมาย at พี ยู ไอ บี เอ็ม ดับเบิลยู at ปุ้ย BMW ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องทาง YouTube Channel แฟนเพจ Facebook IG แล้วก็ TikTok ได้ที่ at ปุ้ย BMW เจ้าหญิง BMW ค่ะ สำหรับวันนี้ปุ้ยต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากติดตามในเทปหน้าด้วยนะคะ แคมเปญดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ ต้องที่เจ้าหญิง BMW เท่านั้นค่ะ แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย